ตอบให้ได้ว่าใครใส่แมสครับ
เขาคนนี้ครับก็เป็นพิธีกร ที่น่ารักเขาทำรายการชื่อรายการว่าเคลียร์ชัดๆนะครับผมขอตอบว่าอั๋นภูวนาถครับ
ดูตรงไหนว่าเป็นอั๋นภูวนาถฮะ
ตรงคิ้วและตามันจะมีความแบบเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วทรงผมฮะแล้วก็หน้าผากอะไรเงี้ย
คุณนนท์คิดเห็นต่างกันหรือไม่อย่างไรครับ
คิดเห็นในทางเดียวกันครับผม
น่าจะอั๋นภูวนาถเหมือนกันเนาะ และคำตอบที่ถูกต้องมาดูสิว่าใช่อั๋นภูวนาถหรือไม่เฉลยครับ นี่ไม่ใช่อั๋นภูวนาถครับ ผิดครับ
ฮะ
เอาละครับเหวอกันทั้งสองคนแล้วฮะตอนนี้เหวอกันทั้งโลกออนไลน์
ต้องถอดแมสแล้วจังหวะเนี้ย
และนี่คือ
เฮ้ยแล้วจะเป็นใคร
คุณนุ้ยธนวัฒน์ครับผม
โคตรแย่
พวกคุณดันไปคิดว่าพี่นุ้ยต้องเป็นหมาเต๋อตลอดเวลาไง เจอพี่นุ้ย
โคตรเท่
เซ็ตผมปาดขึ้นเท่านั้นแหละ เรียบร้อย ปรบมือให้ digital footprint ของดีเจนุ้ยครับ
ขอบ